สวัสดีครับ อี พี เจ็ดสิบเก้า ทำพินัยกรรมอย่างไรไม่มีโมฆะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกณฑ์การจัดทำพินัยกรรมที่ต้องยึด คือต้องมีความรู้ในการจัดทำพินัยกรรม กับผู้ที่มีความเข้าใจตามกฎหมาย ไม่ควรไว้วางใจคนง่ายๆในเรื่องพินัยกรรม เพราะบางครั้งที่ไม่อยาก ให้ใครรู้ก็ควรพิจารณาไตร่ตรองให้ดี ต้องสนใจรู้หลักการให้ดี วิธีจัดการทำพินัยกรรมให้ถูกต้องตามกฎหมายต้องทำอย่างไรในเรื่องนี้เพื่อให้ทรัพย์สินตกสู่คนที่เราต้องการมอบ โดยที่ทรัพย์สินอะไรบ้างมากน้อยแต่ละคน เพราะสินแสการเงินว่าเป็นเรื่องของกฎหมาย ซึ่งในบางครั้งเราไม่ เข้าใจไม่ถูกเท่าที่ควร ถึงแม้จะคิดว่ามีความรู้ดีแล้วเขียนเองได้แล้ว ก็อาจจะเสี่ยงต่อการไม่ถูกต้องตามกฎหมายนำไปสู่การโมฆะหรือโมฆียะได้ สินแสการเงินแนะนำว่าถ้าจะให้ถูกต้องเหมาะสมแล้วไม่ลำบากเกินไป ให้ไปทำที่เขตหรืออำเภอ จะมีเจ้าหน้าที่ที่รู้และเข้าใจในเรื่องนี้ คอยช่วยเราวิธีถือว่าดีที่สุดในการจัดทำพินัยกรรมเพียงแจ้งความประสงค์ที่จะทำพินัยกรรมเป็นทางการกับเจ้าหน้าที่เขต ซึ่งไม่ต้องกังวลในเรื่องเปลี่ยนแก้ไขพินัยกรรม เพราะแก้ไขหรือยกเลิกได้ตลอด ตามวิธีการตามกฎหมายที่กำหนด ถือเป็นสิทธิ์ของเราโดยตรง พินัยกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายย่อมสมบูรณ์ดี ในมุมมองทัศนะ ของสินแสการเงิน การทำพินัยกรรมให้ไม่โมฆะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำตามแบบฟอร์มหลักเกณฑ์คุณสมบัติที่กฎหมายกำหนดอย่างเคร่งครัดตามประมวลแพ่งและพาณิชย์ คุณสมบัติที่ไม่เป็นโมฆียะคือผู้ทำพินัยกรรมต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป และมี สัมปชัญญะ ไม่เป็นบุคคลที่ศาลสั่งให้ไร้ความสามารถและมีสติ สัมปชัญญะสมบูรณ์ในขณะที่ทำ หลักเกณฑ์ ประเภท มีพินัยกรรมแบบธรรมดาแบบเขียนเองทั้งฉบับ หรือเป็นเอกสารฝ่ายเมืองที่สินแส มั่นใจว่าไม่เป็นโมฆียะเพราะ ดำเนินการโดย รัฐ ถือว่าเป็นแบบที่ปลอดภัยที่สุด เราก็แจ้งความจำนงนะครับไปขอทำพินัยกรรมกับนายอำเภอ หรือหัวหน้ากิ่งประจำอำเภออำนวยการเขตหัวหน้าสำนักงานเขตตามกทม หรือพนักงานผู้ทำหน้าที่แทน ต้องมีพยานอย่างน้อยสองคนอยู่ร่วมกัน การบันทึกเจ้าหน้าที่ จดข้อความตามที่ผู้ทำแจ้งและอ่านข้อความนั้นให้ผู้ตามและพยานฟัง แล้วก็ลงมือ ผู้ทำพินัยกรรมจะต้อง ลงลายมือชื่อและพยานก็ต้องลงลายมือชื่อ พร้อมเจ้าหน้าที่ ลงมือชื่อลายมือชื่อและลงวันที่ มีข้อห้ามนะครับสำคัญ ในการทำพินัยกรรม พยานไม่มีคุณสมบัติ อันนี้ก็โมฆะ พยานเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียผู้รับพินัยกรรมหรือคู่สมรสหรือ ผู้ที่ ไม่สามารถที่จะเป็นพยานได้ พยานเป็นผู้ต้องห้ามก็คือเยาวชนต่ำกว่า ยี่สิบ วิกลจริตหรือเสมือนไร้ความสามารถก็เป็นพยานไม่ได้ ถ้าขาด ลายมือวันเดือนปีพินัยกรรมนั้นก็ โมฆะ มีการขูดลบ ตกแต่งหรือเติม ก็ถือไม่สมบูรณ์ เว้นแต่มีการปฏิบัติตามแบบเดียวกัน กับการทำพินัยกรรมนั้นเขียนเอง ลงลายมือชื่อกำกับทุกครั้งที่แก้ นี่แหละครับ เราควร ที่จะทำพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง ลดการถูกฟ้องร้องเพิกถอน และต้องการทำให้พินัยกรรมนั้นสมบูรณ์ ปรึกษาทนายเพื่อร่าง ให้ละเอียดรอบคอบ ที่สุดนะครับ ต้องมีพยาน สำคัญคุณสมบัติต้อง